อ้าว เป็นคุณหมอครับ ทุกคนปกป้องคุณหมอด้วย เอาเขาปิดไม่ให้เห็น สีม่วงมีสองม่วงนะฮะม่วงอ่อนไอ้ยม่วงปกติกับม่วงเข้ม โอเคเราอยู่กันนายปกป้องเราด้วยนะ ดูแลเราด้วยเอาลงท่อไม่ได้อีก <laughs> สีส้ม วิ่งคิวมีคนโดนคิวไหมมีคนโดนคิวไหม อ้าวอ้าวมานี่ก่อนมานี่ก่อน มาชุบก่อนใครคิวเมื่อกี้สีแดงหรือเปล่าดูไม่ทันแต่ชุบเพื่อนก่อนอ่ะฮะ อ่ะฮะรู้แล้วใช่ไหมว่าใครเป็นหมอปกป้องคุณหมอด้วย โอเคสีส้มกดปุ่มเอ้า2คิวไปแล้วฮะ ฉันรู้ว่าเป็นใคร กดปุ่มทำไมเนี่ยใครอ่ะนี่โหมดกัปตันนี่โหมด medic โหมด medic ให้เพื่อนฉันนี่แหละเป็น medic ม่วงเข้มเขาคิวต่อหน้าเลยไปโหวตสีม่วงกัน2ม่วงด้วย สีม่วง2คน ผมพยายามรีบชุบเพื่อนไง มีตอนนี้มีแค่อ๋อสีม่วงอ่อนไม่ใช่แน่นอนไม่ใช่ม่วงอ่อนนี่สิม่วงปกติเนี่ยโอเคอยู่แล้ว สีเหลืองกดปุ่มไหมใครสีเหลืองสีเหลืองใบหน่อยสีเหลืองใบหน่อย ใบหน่อยคนไหน คนไหน สีเหลือง <laughs> เก็บใบหน่อยดีว่าคนไหน ได้เวลาชุบอีกแน่นอน ได้เวลาชุบ อ้าวยังไม่มีใครมาเลย ทำไมต้องให้หมอมาเปิดไฟเนี่ย โอ้โห มานี่เลย <laughs> มานี่เลยเอาปิดประตู ลงท่อก็ไม่ได้อีก สีเหลืองไม่ใช่ม่วงปกติไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนชุบก่อนชุบก่อน ชุบก่อน คน report อะ คน report ฮะสีม่วง โอเคสีม่วงเข้มกับสีฟ้าอ่อนเชื่อคุณหมอหน่อยไม่ใช่ฟ้าอ่อนเดี๋ยว impostor ชนะนะ ม่วงเข้มนะม่วงเข้มก่อน ม่วงปกติเนี่ยไม่ใช่อยู่แล้วก็นั่นแหละม่วงเข้มกับฟ้าอ่อน หรือว่าอีกคนนึงออกไปแล้ว สีส้มไม่ใช่ ม่วงเข้มโดนไปแต่ม่วงเข้มพยายามบอกว่าฟ้าอ่อนไม่ใช่นะฮะ ดูว่าเหลือกี่คนเหลืออีกไหมอ้าวเหลืออีกหนึ่งนั่นไง ก็นั่นน่ะมีคนเดียว มีคนเดียวเนี่ย อ่ะคิวใครก็ได้อ่ะคิวมาดิคิวมาคิวสักคิวหนึ่งคิวสิ ปิดประตูถ่วงเวลาหน่อยหน่อย เปิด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 อ่ะ อ่ะฮะ อ่ะฮะเอาไงไงปิดประตูปิดประตูอีกปิดประตูอีก เขารู้กันหมดแล้ว อ่ะฮะอ่ะฮะ มาเร็วสีม่วง ปิดประตูอีก <laughs> ถ่วงเวลาถ่วงเวลา กดปุ่มนะ คิวตอนกดปุ่มด้วยสีม่วงยังจะมาเนียนอีกไม่ใช่ฉันโกหกใช่นายแน่นอนอย่าบอกนะว่าสีเหลืองไปโหวตสี โอ้ปล่อยโหวตข้ามใครโหวตข้าม ใครโหวตข้ามโอ้ สีเหลืองโหวตข้ามเหรอ What หมอพยายามเต็มที่แล้วนะฮะในการ ช่วยชีวิตคนแล้วก็พยายามแจ้งเบาะแส มันกดปุ่มไม่ได้สีเหลือง แกต้องไปเปิด ข้างบน เรียบร้อยแพ้แน่นอน จบ อุตส่าห์บอกแล้วดูไม่รู้หรือไงว่าตอนที่เขา report ล่างอะถ่วงเวลาไอ้สองคนนี้เล่นโอเคนะเข้าขากันดี ไม่ได้เป็นหมอนะฮะรอบนี้ อ้าว ตัวสำคัญออกไปแล้วคนหนึ่ง impostor จากรอบที่แล้วออกไปแล้วสีม่วงเข้มดูกล้องสีน้ำตาลอยู่กับเราเฮ้เฮ้เฮ้โอ้โห โอ้โห มีคนโดน kill แถวนี้ตรงไหน ตรงไหนอะเอามีคนลากล่างไปแล้วไปชุบหรือเปล่า ลากล่างมาชุบหรือเปล่าน่าจะใช่ สีแดงกดปุ่ม สีแดงโดนคิว <laughs> เอ้าอีกคนนึงก็โดนไปแล้ว สีแดงพูดไม่ได้นะฮะ สีแดงครับสีแดงเพิ่งโดนชุบเหอะ คุณหมอโดนคิวแล้วด้วย งั้นสีแดงเข้มแน่นอน skip โทษคนที่โดนชุบได้ยังไง <laughs> ไม่เนียน เอ้าใครไปโหวตข้ามอ่ะ ใครไปโหวตข้ามเนี่ย โอ้ ก็เห็นอยู่ว่าโทษมั่วโทษคนที่โดนชุบแล้วไปโหวตข้ามเพื่อ โอ้ปวดหัวเหลือเกิน แดงเข้มมาหนึ่งแน่นอน เปิดเลยสีแดงเปิดเลย สีแดงเปิดสิ แดงเข้มกับสีส้มเหรอ สีน้ำตาลน่าจะโอเคนะเพราะว่าสีน้ำตาลบอกว่าสีแดงเมื่อกี้เอ้ยบอกว่าสีแดงเข้มนะฮะเมื่อกี้ น้ำตาลน่าจะโอเค กดปุ่ม อ้าวสีแดงโดนคิวอีกแล้ว <laughs> แดงเข้มโอเค อ้าวแดงเข้มออกไปแล้วฮะ น่าจะสีส้มมั้ง สีน้ำตาลน่าจะไม่ใช่ สีม่วงเข้มก็ไม่แน่นะฮะ อ่ะฮะอ่ะเอาไงมีถอยออกมาดูมีถอยออกมาดู <laughs> มีถอยออกมาดู ไม่ตัดอะไรด้วย ม่วงเข้มดูกล้องอยู่ คนหนึ่งอยู่ไหนล่ะ อยู่ในท่อเหรอ อยู่ในท่อใช่ไหม อ่ะฮะ อยู่ในท่อใช่ไหมเนี่ยเอา เรียบร้อย <laughs> สบายเลยอย่างงี้ <laughs> กด report ทำไมเนี่ย เจอร่างใน med bay น่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ที่ห้อง Security มากกว่า เดี๋ยวก่อนนะ สีน้ำตาลสงสัยผมเหรอ เฮ้ย เราอยู่ด้วยกันนะ ทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ สีน้ำตาล โอ้ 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 <laughs> Why หนักใจ หนักใจจริงๆ วิ่งมาด้วยกัน วิ่งมาด้วยกัน และอีกคนหนึ่งโดนคิว โอ้ เว้นระยะไว้นิดนึงได้ไหม อ่ะฮะ อ่ะ โอเค ทันไหมทันไหมทันไหม <laughs> ทันไหมทันไหม เออ ผมไม่พูดอะไรละขี้เกียจพูด เกือบไปแล้วไหมล่ะ เออ จน impostor ต้องออกเองฮะ สีน้ำตาลไม่รู้จริงเหรอ โอ้ อ้าว ใครเปลี่ยนโหมดเนี่ย โหมดกัปตันนะฮะ เพื่อนเห็นใช่ไหมว่าชื่อผมเป็นสีน้ำตาล กัปตันจะมีความสามารถในการเรียกกดปุ่มเรียกรวมพลตรงไหนก็ได้นะฮะ แล้วก็ซูมออกมาได้นะครับ ดูในมุมที่เพื่อนมองไม่เห็น นี่ซูมเห็น <laughs> เห็นแบบเห็นทั้งแมป เออ อย่างนี้ผม หลบจากเพื่อนดีกว่า เฮ้ย อ๋อ มี cooldown โอเค โอเค รอ cooldown ก่อน ลงท่อ cooldown ได้ไหมได้ฮะ cooldown ในท่อได้ <laughs> ตัดไฟ เดี๋ยว มันจะมองเห็นไหม ถ้าตัดไฟ ดูสิ เฮ้ย เห็น หมดเลย มีคนลงท่อตรงนู้นตรงนี้ หลายที่เลย เดี๋ยว โอ้ต้องดูแบบตั้งใจดูมาก รอ cooldown ก่อน หาที่แอบก่อน <laughs> แอบรอ cooldown ก่อน ซูม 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 น้ำตาล สีเทา เฮ้ย อย่านะ อย่านะ หลีกเลี่ยงผู้คน หลีกเลี่ยงผู้คน โอ้ มันเร็วมากเลย แป๊บเดียวเอง ยังไม่เห็นใครทั้งนั้น ยังไม่เห็นใครคิว เอ๊ะ เจอร่างเพื่อนที่ชิลน่ะ เขาเป็นกัปตัน ฉันคิดว่าสีแดงนะทำไมอ่ะหรือไม่ก็เทาไม่ใช่ฉันมันก็เหลืออยู่แค่4คนแล้วเพื่อนออกไปอีกหนึ่ง <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยโดนคิวไปกี่คน คิวเร็วมากเลยไม่ทันได้ดู แต่จับได้ <laughs> แล้วใครเปลี่ยนโหมดเนี่ย แล้วมันก็โอเคนะโหมดนี้ได้อยู่